วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงเทลอาวีฟ รัฐอิสราเอล ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับกรุงเทลอาวีฟ ไปยังโรงแรมเวิร์ดเดดซีโฮเทล ใช้เวลาเดินทาง สองชั่วโมงสิบนาที ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตร เพื่อทอดพระเนตรทิวทัศน์ของทะเลสาบเดดซี และลักษณะความแตกต่างของชั้นเกลือแร่แต่ละชนิดที่ตกผลึกเป็นชั้นๆ สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน สำหรับทะเลสาบเดดซีตั้งอยู่ตรงพรมแดนระหว่างราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน รัฐอิสราเอลและเขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์ ทะเลสาบเดดซีอยู่ในระดับต่ำกว่าน้ำทะเลปานกลางประมาณกว่า สี่ร้อย เมตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในโลก ได้รับสมญานามว่าทะเลที่ไม่มีวันจม มีความเข้มข้นของเกลืออยู่สูง ทำให้คนสามารถลอยตัวในเดดซีได้อย่างสบายโดยไม่จมน้ำ เนื่องจากมีแร่ธาตุที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูง เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม โบรไมต์ และโพแทสเซียม เป็นต้น แร่ธาตุที่เจือปนอยู่นี้ทำให้น้ำมีความเค็มมากที่สุดในโลก และน้ำในทะเลสาบเดดซีที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เป็นที่รู้จักอย่างโดดเด่นในการบำรุงผิว กระตุ้นการไหลเวียนระบบโลหิตในร่างกาย รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยในการรักษาโรคผิวหนังและโรคไขข้อต่างๆ ส่วนโคลนบริเวณทะเลสาบเดดซีจะมีผู้คนนิยมนำมาทากันทั่วตัว โดยถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ช่วยในการรักษาผิวพรรณ นอกจากนี้น้ำในทะเลสาบเดดซียังได้รับความสนใจจากนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ศึกษาและเก็บตัวอย่างจากก้นทะเลลึก นำไปศึกษาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ใช้ประโยชน์ทางอุตสาหกรรม และผลิตเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ช่วยในการรักษาผิวพรรณด้วย อันหนึ่งในตอนค่ำของวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ นางสาวพรรณภาจันทราลม เอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ เฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารค่ำ ณ ภัตตาคารจอร์จแอนด์จอห์น ในโอกาสเสด็จเยือนรัฐอิสราเอล ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ในงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ด้วยทรงมีพระปณิธานในการนำความรู้ต่างๆ มาพัฒนาประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน